สวัสดีครับฮวงจุ้ยบายณรงค์วันนี้จะมาบอกถึงคำทำนายของพื้นดวงชะตา ในเดือนเมษายน 2568 ของคนที่เกิดในแต่ละปีทั้ง 12 นักษัตร ว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านบวกหรือด้านลบอย่างไร เรื่องใดโดดเด่นและเรื่องใดต้องระมัดระวังแก้ไข คำทำนายนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ในเดือนเมษายนเป็นเดือนแกซิงนักษัตรมะโรงพลังดินธาตุโลหะ ตามหลักโป้ยหยี่ซีเถียวโหราศาสตร์จีน พลังของปีและพลังธาตุของเดือนส่งเสริมเป็นโชคลาภแก่กัน ทำให้เดือนนี้มีพลังแห่งการแข่งขัน พัฒนาผลงาน การโฆษณา โปรโมท ส่งผลดีต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารและโฮมสเตย์ สถานบันเทิง ตลอดทั้งการท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงสิ่งประดิษฐ์และสินค้าทางการเกษตร ในเดือนนี้คนที่เกิดในนักษัตรที่มีพลังธาตุสอดคล้องกับเดือนมะโรง จะได้รับผลดี และหากนักษัตรใด มีพื้นดวงขัดแย้งก็ต้องระวังผลเสียที่เข้ามากระทบเช่นกัน คนเกิดปีนักษัตรชวดปีหนูเป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ และคนปีชวดเป็นนักษัตรคู่มิตรกับเดือนมะโรง ส่งผลในเดือนนี้คนปีชวดมีความผ่อนคลายมากขึ้น หน้าที่การงานเป็นไปตามเป้าหมาย มีผู้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน และอาจมีงานพิเศษ โดยเฉพาะคนปีชวดที่เกิดปีพ.ศ. 2515 ควรต้องดูแลงานด้วยความรอบคอบ ความผิดพลาดมักเกิดจากลูกน้องหรือคนที่เราไว้วางใจ ส่วนคนปีชวดที่เกิดปีพ.ศ. 2539 อยู่ในเกณฑ์ที่มีโชค ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนปีชวดในรอบปีเกิดอื่นๆ ชีวิตผ่อนคลายมากขึ้น การงานการเงินคล่องตัว ควรระวังเรื่องการเที่ยว การดื่มกินสังสรรค์ และให้ระวังคำพูด อย่าพูดเล่นหยอกล้อโดยไม่ระวัง จะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้ ด้านการงาน ราบรื่นเป็นไปตามเป้าหมาย หากค้าขายยอดขายมีมากขึ้น แต่ควรดูแลลูกค้าเก่าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดีขึ้น ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีชวด ให้สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้า โทนสีธาตุน้ำ เป็นการเสริมพลังธาตุประจำตัว จะช่วยเกื้อกูลทำให้คนปีชวดมีโอกาส และมีความโชคดี ทั้งทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์ฉลูปีวัว พลังธาตุดิน เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรง พลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนมะโรงช่วยกระตุ้นพลังธาตุประจำตัวของคนปีฉลู ทำให้เดือนนี้ คนปีฉลูมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เป็นงานที่ท้าทายความสามารถ แต่ได้รับผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสได้สร้างผลงาน โดยเฉพาะคนปีฉลูที่เกิดปีพ.ศ. 2516 ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงาน จะมีงานที่ยุ่งยากเข้ามาให้ดูแลแก้ไข คนปีฉลูที่เกิดปีพ.ศ. 2528 และปีพ.ศ. 2540 อยู่ในช่วงที่หน้าที่การงานดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การดูแลช่วยเหลือ คนปีฉลูรอบปีเกิดอื่นๆให้ระวัง อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น คิดจะช่วยเหลือใคร ต้องดูข้อมูลให้รอบด้าน เพราะถ้าช่วยเหลือโดยไม่คิด อาจเกิดปัญหายุ่งยากตามมาได้ในภายหลัง ด้านการงาน ราบรื่นดี มีโอกาสได้สร้างผลงาน หากค้าขายต้องดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวขึ้น ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าหักโหมทำงานหนัก แนะนำคนปีฉลู สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน เพื่อช่วยเพิ่มพลังธาตุในพื้นดวงชะตา ทำให้คนปีฉลูมีความโชคดี ด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรขานปีเสือ เป็นพลังธาตุไม้ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนขัดแย้งกับคนปีขาน ทำให้เดือนนี้ คนปีขานมีการงานที่ยุ่งยาก หรือมีงานที่เป็นปัญหาต้องคอยแก้ไข มีเรื่องให้คนปีขานต้องเข้าไปพัวพัน หรือต้องออกหน้ารับผิดชอบแทนคนอื่น โดยเฉพาะคนปีขานที่เกิดปีพ.ศ. 2517 ต้องระวังความผิดพลาดด้านการงาน และให้ระวังถูกหลอกถูกโกง และคนปีขานที่เกิดปีพ.ศ. 2553 และปีพ.ศ. 2493 ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย ส่วนคนปีขานในรอบอายุอื่นๆ ต้องระวังเรื่องการผิดใจกับคนรอบข้าง หรือการออกหน้าแทนคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ในเดือนนี้คนปีขานต้องมีสติ อย่าทะเลาะวิวาทจนเกิดคดีความ เพราะตัวเองจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ด้านการงาน ล่าช้าไม่เป็นไปตามแผน มีงานให้ต้องแก้ไข หากค้าขายควรดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงินระวังการใช้การจ่าย ด้านความรักควรพูดกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีขาน สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุไม้ในดวง ทำให้คนปีขาน ผ่านพ้นอุปสรรค และทำให้พื้นดวงมีความราบรื่นขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์เถาะปีกระต่าย เป็นนักษัตริย์พลังธาตุไม้ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรง พลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน เสริมพลังให้กับคนปีเถาะอย่างมีเงื่อนไข ทำให้เดือนนี้ คนปีเถาะมีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีงานที่ท้าทายความสามารถ มีโอกาสได้สร้างผลงาน แต่ต้องแลกมาด้วยการทุ่มเทแรงกายและแรงใจ โดยเฉพาะคนปีเถาะที่เกิดปีพ.ศ. 2530 และปีพ.ศ. 2542 จะมีงานที่ยุ่งยากให้เข้าไปดูแล ให้แก้ไขปัญหานี้ เป็นงานที่ต้องอดทน แต่ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า และคนปีเถาะ ที่เกิดปีพ.ศ. 2518 อย่าหักโหมงานหนัก ระวังอุบัติเหตุและการเจ็บป่วย ส่วนคนปีเถาะในรอบอายุอื่นๆ ถือเป็นช่วงเดือนที่มีงานมาก มีคนช่วยสนับสนุน และควรต้องระวังคำพูด การพูดโดยไม่คิด อาจนำปัญหามาให้กับคนปีเถาะได้ ด้านการงาน มีงานเพิ่ม ต้องตั้งใจดูแลงานให้มากขึ้น หากค้าขายควรดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงิน คล่องตัวขึ้น ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น ด้านสุขภาพ ให้หาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าโหมงานหนักจนเกินไป แนะนำให้คนปีเถาะ สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพื่อเสริมพลังธาตุไม้ ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวคนปีเถาะ ทำให้มีผู้ช่วยเหลือ และมีการงานการเงินที่ดีขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์มะโรงปีมังกร เป็นนักษัตริย์พลังธาตุดิน เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน ลดทอนแล้วเสริมธาตุประจำตัวคนปีมะโรงด้วย ทำให้เดือนนี้ พื้นดวงคนปีมะโรงจะขึ้นขึ้นลงลง คือมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ แต่อาจมีปัญหาในเรื่องการงาน ให้ต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่อง ในเดือนนี้คนปีมะโรงทำอะไรต้องใจเย็น จะทำอะไรให้รอบคอบ โดยเฉพาะคนปีมะโรงที่เกิดปีพ.ศ. 2519 และปีพ.ศ. 2531 ที่จะต้องดูแลงานอย่างใกล้ชิด ความผิดพลาดอาจเกิดจากลูกน้องหรือบริวารตลอดทั้งเพื่อนร่วมงานด้วย และคนปีมะโรงที่เกิดปีพ.ศ. 2507 ต้องดูแลสุขภาพให้ดี เพราะในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย ส่วนคนปีมะโรงรอบที่เหลือทำอะไรให้ใจเย็นและมีสติ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา ให้อ่อนน้อมถ่อมตน จะช่วยให้ปัญหาที่ยุ่งยากคลี่คลายลงได้ ด้านการงาน ระวังข้อผิดพลาด ควรดูแลงานให้ดี หากค้าขายต้องดูแลลูกค้ากับพนักงานให้ดี ด้านการเงิน ระวังการใช้การจ่าย และไม่ควรเริ่มลงทุน ด้านความรัก ควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย อย่าเครียด อย่าหักโหมงานหนักเกินไป แนะนำให้คนปีมะโรง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพื่อปรับสมดุล ทำให้คนปีมะโรงมีความผ่อนคลาย และมีโอกาสที่ดี ด้านการงานและการเงิน คนเกิดปีนักษัตริย์มะเสงปีงู เป็นนักษัตริย์พลังธาตุไฟ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรง พลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน เป็นโชคลาภให้กับคนปีมะเสง ทำให้เดือนนี้ คนปีมะเสงมีความราบรื่นในการงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน และมีโอกาสได้เข้าสังคม อาจมีงานพิเศษ โดยเฉพาะคนปีมะเสงที่เกิดปีพ.ศ. 2508 และปีพ.ศ. 2520 ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีโชค อาจได้รับการโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นอกจากนี้ คนปีมะเสงที่เกิดปีพ.ศ. 2532 ต้องระวังดูแลรักษาสุขภาพ อย่าหักโหมทำงานหนัก ส่วนคนที่เกิดปีมะเสงในรอบอื่นๆ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ต้องระวังคำพูดและการแสดงออก เพราะปีนี้คนปีมะเสงเกิดปีเดียวกับเทพไทสวย ควรสงบเสงี่ยมจึงจะมีความโชคดี ด้านการงานมีงานเพิ่มขึ้น หรือมีงานพิเศษ หากค้าขายขายดีขึ้น ให้ดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัวดี ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีมะเสงสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไฟ เพราะพลังธาตุไฟเป็นธาตุประจำตัว จะช่วยสร้างความโชคดีทำให้คนปีมะเสงมีหน้าที่การงานและการเงินดียิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์มะเมียปีม้าเป็นนักษัตริย์ธาตุไฟ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภและส่งเสริมคนปีมะเมีย ส่งผลทำให้เดือนนี้ คนปีมะเมียมีความกระตือรือร้นขยันขันแข็งมากขึ้น เข้าลักษณะยิ่งทำยิ่งได้ และคนปีมะเมียได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้าง ให้ทั้งความช่วยเหลือและให้โอกาส โดยเฉพาะคนปีมะเมียที่เกิดปีพ.ศ. 2533 และปีพ.ศ. 2521 จะได้รับโอกาสที่ดีในด้านการงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีงานพิเศษ หรืออาจได้มีลาภลอยลาภเสี่ยง ส่วนคนปีมะเมียรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การงานการเงินคล่องตัว มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน การเงินดี แต่ต้องระวัง อย่าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ด้านการงาน ราบรื่นคล่องตัวดี หากค้าขายมียอดขายเพิ่มขึ้น ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัวดี มีโชคลาภ ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะเมีย สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพื่อเสริมพลังธาตุไฟของคนปีมะเมีย ทำให้มีความโชคดีทั้งด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์มะแม่ปีแพะ เป็นพลังธาตุดิน เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรง พลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือนกระตุ้นและเสริมพลังธาตุของคนปีมะแม่ ทำให้เดือนนี้ คนปีมะแม่มีความกระตือรือร้น การงานราบรื่น มีโอกาสที่ดี ได้รับการส่งเสริมและกระตุ้นผลักดัน มีงานที่ท้าทายความสามารถ แต่ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อย โดยเฉพาะคนปีมะแม่ที่เกิดปีพ.ศ. 2534 และปีพ.ศ. 2522 จะมีโอกาสที่ดีทางด้านการงาน มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุน ในเดือนนี้ คนปีมะแม่รอบอายุที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ควรระวังอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น อาจเกิดปัญหาเดือดร้อนตามมาได้ ในเดือนนี้ คนปีมะแม่ต้องใจเย็น ปล่อยวาง และมีสติ ด้านการงาน ราบรื่นคล่องตัวดี หากค้าขายมียอดขายเพิ่ม แต่ควรดูแลพนักงานและลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดี มีโชคลาภ ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีมะแม่สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไฟ เพื่อช่วยเสริมพลังโชคลาภให้พื้นดวงชะตา ทำให้คนปีมะแมมีความโชคดีในด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรวอกปีลิง เป็นนักษัตรพลังธาตุโลหะ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน ส่งเสริมและเป็นโชคลาภของคนปีวอกแล้ว นักกษัตริย์วอกกับเดือนมะโรงยังเป็นคู่มิตรกันด้วย ทำให้เดือนนี้คนปีวอกมีความโดดเด่นในวงสังคม และมีความโชคดี มีโอกาสในด้านการงานที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน โดยเฉพาะคนปีวอกที่เกิดปีพ.ศ. 2511 และปีพ.ศ. 2535 ในเดือนเมษายนนี้ พื้นดวงมีความโดดเด่น มีเสน่ห์ เป็นที่นิยมชมชอบจากคนรอบข้าง มีโอกาสที่ดีในการแสดงผลงาน ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้พบเห็น ส่วนคนปีวอกในรอบที่เหลือ ในเดือนนี้ ถือเป็นเดือนที่มีโชค พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องระวังอย่าค้ำประกัน หรือออกหน้าแทนคนอื่น และต้องระวังคำพูด อย่าพูดล้อเล่นจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ในปีนี้ คนปีวอกยังเป็นนักกษัตริย์คู่หะกับปีมะเสง ถือเป็นนักกษัตริย์ที่โชคดี แต่มีเกณฑ์ตกผัว คือทำเสียหายเอง ทำให้คนปีวอกจะทำอะไรต้องรอบคอบ อย่าเหลิง อย่าทะนงตน ด้านการงานมีงานมาก งานคล่องตัวดี หากค้าขายต้องดูแลคุณภาพสินค้า และพนักงานให้ดี ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัว มีโชคลาภ ด้านความรัก เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพแข็งแรงดี แต่ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าโหมงานหนัก แนะนำให้คนปีวอก ใส่เสื้อผ้าสวมเครื่องประดับโทนสีธาตุโลหะ ซึ่งเป็นธาตุประจำตัว เพื่อเสริมคนปีวอกให้มีผู้ช่วยเหลือ และมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์ละกาปีไก่ เป็นนักษัตริย์พลังธาตุโลหะ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน ส่งเสริมพื้นดวงคนปีละกา และนักกษัตริย์ละกายังเป็นคู่หะกับเดือนมะโรงด้วย ทำให้เดือนนี้ คนปีละกามีความโชคดี ทั้งทางด้านการงานและการเงิน มีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน มีงานพิเศษ และอาจมีรายได้เสริม โดยเฉพาะคนปีละกาที่เกิดปีพ.ศ. 2536 และปีพ.ศ.
2512 จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมตลอดจนโปรโมทให้ได้ทำงานที่สำคัญ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีรายได้เสริม หรือมีโชคลาภ ส่วนคนปีละกาในรอบอื่นๆ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ดี การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว แต่ต้องระวังการวางตัว การแสดงออกทางสีหน้าหรืออารมณ์ อาจถูกคนรอบข้างหมั่นไส้เข้าใจผิดได้ และไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ด้านการงาน ราบรื่นคล่องตัว หากค้าขายยอดขายเพิ่มดีขึ้น แต่ต้องดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดีมีโชคลาภ ด้านความรัก ราบรื่นดี ด้านสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีละกา สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ เพื่อเสริมพลังธาตุประจำตัว ทำให้พื้นดวงของคนปีละกามีความคล่องตัว ทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนปีนักษัตรจอปีหมาเป็นนักษัตรพลังธาตุดิน เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พลังธาตุของเดือน ลดทอนพลังธาตุของคนปีจอ และเดือนมะโรงยังเป็นนักษัตรปะทะชงกับคนปีจอด้วย ทำให้เดือนนี้ พื้นดวงคนปีจอจะมีปัญหาติดขัดด้านการงานและการเงิน งานที่ดูราบรื่นเมื่อเข้าเดือนชงแล้วกลับมีปัญหาติดขัด ถูกจับผิดหรือถูกเอารัดเอาเปรียบ โดยเฉพาะคนปีจอ ปีพ.ศ. 2513 และปีพ.ศ. 2549 จะคิดจะทำอะไรต้องรอบคอบ งานที่ทำอาจมีปัญหาผิดพลาด และให้ระวังการถูกหลอกถูกโกง คนปีจอปีพ.ศ. 2501 และพ.ศ. 2561 ให้ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ส่วนคนปีจอในรอบที่เหลือ พื้นดวงไม่สู้ดีนัก ควรสงบปากสงบคำ อาจถูกใส่ร้าย ระวังคนรอบข้างนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ คนปีจอจะทำอะไรให้มีสติ และอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ด้านการงาน ควรดูแลงานอย่างรอบคอบ เพราะงานอาจมีปัญหาให้ต้องตามแก้ไข หากค้าขาย ควรดูแลพนักงาน และการบริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงิน ระวังการใช้การจ่าย ด้านความรัก ควรพูดกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ ให้ดูแลสุขภาพให้ดี เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีจอ สวมเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับโทนสีธาตุน้ำ เพื่อเสริมพลังธาตุและปรับสมดุลให้คนปีจอ มีความโชคดี และทำให้การงานการเงินมีความราบรื่นดีขึ้น คนเกิดปีนักษัตรกุลปีหมูเป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำ เดือนเมษายน 2568 เป็นเดือนมะโรงพลังดินธาตุโลหะ พื้นดวงของคนปีกุลในเดือนนี้ พลังธาตุของเดือนส่งเสริมคนปีกุลอย่างมีเงื่อนไข ทำให้เดือนนี้ คนปีกุลมีความกระตือรือร้นในการทำงาน เข้าลักษณะยิ่งทำยิ่งได้การงานราบรื่นขึ้น เป็นเดือนที่คนปีกุลได้สร้างฐาน ก่อนพื้นดวงจะเข้าปะทะชงในเดือนหน้า โดยเฉพาะคนปีกุลที่เกิดปีพ.ศ. 2526 และปีพ.ศ. 2514 ในเดือนนี้ ต้องดูแลและวางแผนงานให้รัดกุม มีโอกาสได้สร้างรายได้เสริม มีงานพิเศษ คนปีกุลจะทำอะไร ต้องรอบคอบและแบ่งเวลาให้ดี ส่วนคนปีกุลในรอบอื่นๆพื้นดวงไม่ค่อยดี ในเดือนนี้จะทำอะไรต้องมีสติ อย่าประมาท ระวังคำพูด ไม่ควรลงทุน หรือเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ในปีนี้ คนปีกุลเป็นปีชง จะคิดจะทำอะไรต้องรอบคอบ และควรไปทำพิธีไหว้เทพไทสวย เพื่อสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตา ด้านการงาน อาจมีปัญหาติดขัดบ้าง หรือต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่น หากค้าขายให้ดูแลลูกค้าและพนักงานให้ดี ด้านการเงินระวังการใช้การจ่าย ด้านความรัก ควรพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีเพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีกุล สวมเสื้อผ้าใส่เครื่องประดับโทนสีธาตุโลหะ เพื่อพลังธาตุโลหะ จะปรับสมดุลธาตุ และช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัวคนปีกุล ทำให้มีผู้ช่วยเหลือ ทำให้การงานการเงินราบรื่นขึ้น เดือนเมษายน 2568 ตามหลักโป้อีซีเถียวโหราศาสตร์จีน คือเดือนแกซิงเป็นเดือนมะโรงพลังดินราศีบนเป็นธาตุโลหะ ส่วนปีนี้เป็นปีอิกจีปีนักษัตริย์มะเสงพลังไฟ ราศีบนพลังธาตุไม้ พลังธาตุของเดือนและปีส่งเสริมกัน จึงทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ที่สอดคล้องจะได้รับผลดีและควรรีบคว้าโอกาสที่ดีนี้ไว้ ส่วนคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ขัดแย้ง อาจจะได้รับผลเสียตามคำทำนาย จึงไม่ควรประมาท พยายามหาทางป้องกันเหตุร้าย ที่จะเกิดขึ้นไว้ตั้งแต่เบื้องต้น สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ